เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ส่วนใหญ่รายได้ของคุณเป็นรายได้ที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรง จากความเพียรพยายามเป็นส่วนใหญ่ เรื่องของการงานมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของงานอย่างมาก หากคุณต้องแข่งขันกับคนอื่น ก็มีโอกาสที่จะชนะสูงมาก เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักแข็งแรงมาก ยากที่จะทำลาย ส่วนคนโสด ช่วงนี้ก็ต้องโสดต่อไปอีกสักพัก เพราะถ้ามีคู่ชีวิตจะวุ่นวายมาก สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์มีรายได้เข้ามามากในช่วงนี้ เป็นโค้งสุดท้ายรายปี แต่จะเก็บเงินไม่อยู่ เพราะมีเรื่องให้คุณใช้จ่ายตลอด เรื่องของการงานมีโอกาสรับผิดชอบงานใหญ่ในไม่ช้า ซึ่งงานนี้ก็จะทำให้คุณรู้สึกกดดันบ้าง แต่ก็จะเป็นงานที่ทำให้คุณเจริญก้าวหน้ามากขึ้น เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แรกๆก็ต้องปรับตัวกันมาก แต่พอสักพักก็เริ่มปรับตัวเข้าหากันได้มากขึ้น ส่วนคนโสด หากรักใครก็อย่ารีบร้อน มิฉะนั้นอาจจะต้องช้ำใจกลับมา สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายเรื่องบางเรื่อง ซึ่งเป็นรายจ่ายที่ยืดเยื้อมานานและไม่จบไม่สิ้นเสียที เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะรับผิดชอบงานใหญ่แบบเมกะโปรเจกต์ก็ว่าได้ เพราะผู้ใหญ่มองเห็นแล้วว่าคุณมีความสามารถ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนต้นไม้ที่ค่อยๆจะเจริญเติบโต ส่วนคนโสดมีคนพยายามเข้ามาใกล้ชิดเพื่อพิชิตใจของคุณสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์วางแผนการทำงานเพิ่มเติม หรือการลงทุนบางอย่างเพื่อสร้างผลกำไรในอนาคต เรื่องของการงานดูเหมือนงานของคุณจะราบรื่น แต่จริงๆแล้วก็จะติดปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของคน แต่ขอให้คุณอดทนไว้ เพราะอีกไม่นานก็จะดีขึ้นแล้ว เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ บางทีก็เบื่อกันบ้าง แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสด คุณเลือกมองเรื่องของอนาคตก่อนเรื่องของความรักเสมอสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้ลาภอย่างต่อเนื่อง ไม่มีอุปสรรคอะไรมาขัดขวางเลย เรื่องของการงานช่วงนี้หน้าที่การงานของคุณดีขึ้นมาก จึงทำให้มีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการงานแบบเกินความคาดหมาย เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คนรักเป็นทั้งเพื่อนคู่คิดและคู่ชีวิตที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่ดี ที่พาให้ชีวิตคุณเจริญก้าวหน้า สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินในช่วงนี้จะมีเรื่องให้คุณต้องใช้แบบชนิดที่คุณไม่ทันรู้ตัว เรื่องของการงานคุณจะต้องจัดการหลายๆเรื่องไปพร้อมๆกัน ซึ่งอาจจะทำให้มึนไปบ้างในช่วงนี้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความเสน่หาจะไม่ค่อยมี มีเพียงความห่วงใยใส่ใจกันและกันเท่านั้น ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไป แม้ว่าจะเจอคนที่ใช่ แต่ความรักยังไม่บังเกิดในทันทีทันใด สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์วางแผนเกี่ยวกับการซื้อทรัพย์สินบางอย่างที่มีมูลค่ามาก เพราะฉะนั้นควรสำรองเงินไว้ล่วงหน้าจะดีที่สุด เรื่องของการงานมีหน้าที่การงานที่จะทำให้คุณเจริญก้าวหน้าอย่างช้าๆ ควรทำบุญถวายกระเบื้องหลังคาโบสถ์บ้างเพื่อเสริมดวง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักเริ่มมั่นคงกันมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนคนโสดมีโอกาสจะได้พบคนดี แต่คุณยังกล้าๆกลัวๆอยู่ในตอนนี้ ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ